สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันที่ ต้องจัดกระเป๋า เพื่อเดินทาง กลับเมืองไทยแล้วนะคะ แต่จัดกี่ครั้งก็ไม่ลงตัวเลยค่ะ รื้อจัดรื้อจัดอยู่นั่นแหละหลายครั้ง เพราะอะไรคะ เพราะน้ำหนักเกินค่ะ นี่ขนาดตั้งใจว่าจะไม่ซื้ออะไรกลับแล้วนะคะ แต่พอมาจัดเตรียมใส่กระเป๋า เต็มเลยค่ะ แต่ที่เยอะที่สุดนะคะ คือช็อกโกแลตค่ะ โดยมี น้องๆจากเมืองไทยนะคะ ที่เขา เคยได้กินช็อกโกแลตเวลาเราซื้อไปฝากเขาครั้งก่อนๆนะคะ เขาก็ติดใจ เขาก็เลยฝากซื้อ เขาชมบอกว่าอร่อยเราก็เป็นคน บ้านะคะ บ้าคำชม บ้าคำยอ เราก็เลยต้องซื้อฝาก แล้วก็รับหิ้วนะคะ <laughs> ดูสิคะ เราจะแพ็คเรียบร้อย นี่ก็หนักนะคะ ห่อหนึ่งเนี่ย ตกประมาณ กิโลครึ่งได้นะคะ เนี่ย หนัก กำลังคิดว่า จะต้องเอาของตัวเอง เก็บไว้นี่แล้วล่ะ เพราะว่าเอาไปไม่ได้ค่ะ ของตัวเองก็หนักนะคะ มีแต่ของกินค่ะเพื่อนๆ มีอะไรมั่ง เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะ ถั่วค่ะ อันนี้เป็นถั่วที่ไม่ผ่านความร้อน ไม่ผ่านการปรุงแต่งนะคะ ฝรั่งเขาจะกินแบบนี้นะคะ แล้วที่เราชอบมากที่สุดคือ พิสตาชิโอค่ะ ชอบมาก นี่นะคะ มีแต่ถั่วทั้งนั้นเลยค่ะ เนี่ยในถุงนี้ เป็นคนชอบกินถั่วค่ะเนี่ย หนักอยู่นะ เกือบสี่กิโลได้ค่ะเนี่ย อันนี้ของเรานะคะ เนี่ยเต็มไปด้วยช็อกโกแลตค่ะ อันนี้ซื้อไปฝาก เพื่อน คนที่รู้จัก ทุกครั้งเราต้องซื้อไปฝากของเล็กๆน้อยๆน้ำใจจากเรานะคะ ถึงจะไม่ได้ทั่วหน้า หรือครบทุกคน แต่ก็เราก็จะสลับครั้งนี้เราจะซื้อฝากคนนี้ ครั้งต่อไป เราก็จะซื้อฝากคนนี้นะคะ สลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะ ใจจริงอยากซื้อฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ แต่เอาไปไม่ได้เหมือนที่บอก น้ำหนักเกิน อยากจะบอกเพื่อนๆด้วย เมื่อเช้า ไปตะเวนหา สวนที่เขาเปิดให้ไปเก็บเชอรี่นะคะ ไปถึงสวน เพราะว่าครั้งที่แล้วเราไปเก็บสตรอเบอรี่ เขาบอกว่าปลายเดือนเนี้ยเขาจะเปิดให้เก็บเชอรี่เราก็ไปนะคะ
เปิดวันบอกว่า
เจ้าของสวนเสาร์กับวันอาทิตย์นี้นะคะ เขาบอกว่า weekend เนี่ย แต่เราไป ไปก่อนแค่สองวันเนาะ
เพื่อนๆคะ มาวันนี้ผิดหวังค่ะ
ก็เสียดาย แต่เขามีขายหน้าสวน มีทั้งเชอรี่ สตรอเบอรี่ ราสเบอรี่นะคะ เราก็เลยซื้อมาค่ะเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ค่ะ ให้เพื่อนๆเห็นนะคะ นี่นะคะที่เราซื้อมา จากหน้าสวนเลยสดๆเลยค่ะ อันนี้ก็กิโล สิบสามยูโรนะคะ เหมือนกันค่ะ สิบสามยูโรค่ะ สดๆเลยค่ะ แต่อันนี้จะแพงหน่อย อันนี้ สองขีดครึ่ง สองร้อยห้าสิบกรัม ก็ตกไป หกยูโรนะคะ อันนี้จะแพงหน่อยนะคะ แต่อันนี้เป็นที่เราซื้อจากสวนอื่นมาวันก่อนนะคะ อันนี้ก็จะลูกใหญ่กว่าสวนนี้ค่ะ อันนี้ประมาณ สิบหกสิบเจ็ดยูโรนะคะ เราซื้อมาครึ่งกิโลก็จะหมดแล้วนะคะ อยากเอาไปฝาก ลูกๆหลานๆที่บ้าน แต่คงเอาไปไม่ได้นะคะ ดูสตรอเบอรี่เขาว่าสดมากเลย ให้เพื่อนๆดู ของที่ว่ายังจัดไม่ลงตัวนะคะเพื่อนๆดูสิคะ ครั้งนี้ซื้อไวน์ขวดเดียวยังเอาไปไม่ได้เลยค่ะ มีแต่ช็อกโกแลตทั้งนั้น มีคนถาม ยายเยอะว่าเวลาเดินทางอ่ะ ต้อง แพ็คกระเป๋ากี่ใบ มีแค่สองใบเท่านั้นนะคะเวลามาเมืองนอก ก็คือจะมีใบใหญ่ใบหนึ่งนะคะ อันนี้ ถ้าแพ็คเต็มที่ ได้สามสิบกิโลนะคะ ถึงสามสิบห้ากิโลนะใบนี้แต่ใบนี้ ใบเล็กนะคะ ให้เพื่อนๆดูใบเล็กค่ะนี่ใบเล็กนะคะ อันนี้ใบใหญ่ค่ะ ใบใหญ่เราจะโหลดใต้ท้องเครื่อง แต่ครั้งนี้ จะดีกว่า ครั้งที่แล้วมากเลยค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะ ได้แค่ยี่สิบกิโลเท่านั้นนะคะ ก็จะมีบวกลบได้ ประมาณสองกิโลนะคะที่สมมติว่า เราแพ็คยี่สิบกิโลเขาก็อนุญาตให้เราได้เต็มที่นะคะที่เขาบอกมานะคะ เจ้าหน้าที่ที่สนามบินเพราะครั้งที่แล้วอ่ะเราเดินทางกลับจากมิวนิกอ่ะ เราแพ็คไป ยี่สิบสอง เขาก็อนุญาตแต่เขาบอกว่าห้ามเกินนี้นะคะ แต่ครั้งนี้ ได้ถึงสามสิบกิโล เรื่องการซื้อตั๋วนะคะ เพราะว่าสปอนเซอร์เป็นคนซื้อให้ ก็เป็นที่ชั้นด้วยนะคะ ชั้นแต่ละชั้น เขาก็จะมีชั้น K ชั้น G ชั้นอะไรของเขานะคะ แต่จำได้ครั้งที่แล้วเรานั่งชั้น K แต่ครั้งนี้ขากลับเราได้ดูตั๋วแล้วนะคะ ก็ชั้น เค เหมือนกัน แต่ได้ถึง สามสิบ กิโล ก็ ไม่ทราบเหมือนกันนะ เราจะใช้ สายการบินไทย โดยตรงไปที่สุวรรณภูมิเลยนะคะ อันนี้คือการโหลด ใต้ท้องเครื่องนะคะ ส่วน ใบเล็ก เราจะหิ้วขึ้นเครื่องนะคะ เขาให้ได้มากสุดแค่เจ็ดกิโลนะคะ ห้ามเกินนะคะ อันนี้คือกระเป๋าที่เราแพ็คใส่ของ แต่ก่อนที่เราจะเอ่อ เช็คนะคะ ตรงตม ตรงที่เขาตรวจอะไรเนี่ย น้ำห้ามมีเข้าไปเลยนะคะ ไม่ว่าเป็นของเครื่องสำอางที่เป็นน้ำหรือว่าน้ำดื่มต้องเอาออกให้หมดเลยนะคะ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ครั้งที่แล้วเลยแหละ น้ำในกระเป๋า ลืม กินไม่หมด โดนเขาตรวจ เขาตรวจหมดเลยนะคะว่า คุณ มีสิ่งของ ผิดสังเกตเครื่องมันก็จะร้องจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดนะคะ อันนี้ครั้งที่แล้วค่ะ คิดว่าครั้งนี้คง ไม่มีปัญหาอะไร จะกินน้ำจากบ้านให้เรียบร้อยค่ะ อะไรที่เป็นเครื่องสำอางพวกน้ำหอมอะไรอ่ะ เราก็แพ็คโหลดใต้ท้องเครื่องนะคะ แต่ก็อดตื่นเต้นไม่ได้นะคะ ที่จะได้กลับไทยแล้ว จะได้ไป กิน ส้มตำปูปลาร้าค่ะเพื่อนๆ <laughs> ดีใจตื่นเต้นจริงๆนะ ขนาดเป็นคนเดินทางบ่อย แต่ก็อดตื่นเต้นไม่ได้ ถามว่า ตั๋วการเดินทางแพงไหม ช่วงนี้เป็นไฮซีซั่นของยุโรป แพงมากค่ะเพื่อน ขนาดจองล่วงหน้า จองตั้งแต่เดือน ตุลา สองห้า หกห้านะคะ แล้วเราเดินทางมาที่นี่เมื่อประมาณวันที่หนึ่งเมษาสองห้าหกหก แล้วเราก็กลับ วันที่สามสิบมิถุนาสองห้าหกหกนะคะ ค่าตั๋ว ห้าหมื่นสามพันบาทค่ะ แพงไหมแพงนะ ถ้าช่วงโควิดอ่ะ ช่วงโควิดเราก็บินนะคะ เราผ่านมาทุกสถานการณ์ที่สนามบินที่สุวรรณภูมิ ไม่มีคนเลย เงียบปิดไฟเงียบ เราก็ผ่านมาแล้วนะคะ ไอ้นั้นจะถูกช่วงนั้นจะถูกเลยนะคะ ช่วงนั้นค่าตั๋วไปกลับ สองหมื่นเจ็ดพันบาทไปกลับถูกมากช่วงนั้น อืม แต่ตอนก็มันอยู่ที่ช่วงด้วยนะคะ ถ้าเป็น low season ตั๋วก็จะถูกลงหน่อย ถ้าเป็น high season ของยุโรปก็จะแพงนะคะ แต่เวลาเราเลือกซื้อตั๋วเดินทาง ถ้าตรงกับเสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นะคะ เราได้เช็คดูแล้วจะแพง แต่ถ้าเป็นช่วงอังคารพุธพฤหัส ตั๋วจะถูกหน่อยนะคะ เราก็เลือกดูแล้วกันว่าตั๋วช่วงไหนถูกเราก็เดินทางนะคะ เพื่อนๆอยากเดินทางเหมือนเราไหมคะ เดินทางบ่อยค่ะ แต่ก็อดตื่นเต้นไม่ได้ค่ะ ฉันรักเมืองไทยค่ะเพื่อนๆ วันนี้คุยกับเพื่อนๆนานแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปจัดกระเป๋าต่อนะคะ เพราะพรุ่งนี้เดินทางแต่เช้านะคะ เครื่องออกจากสนามบินมิวนิกบ่ายสองค่ะเพื่อนๆ แต่เราต้องออกจากบ้าน ก็เช้านะคะ เพื่อไปเตรียมความพร้อมไปเช็คอิน ไปตรวจกระเป๋าตรวจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปเร็วดีกว่าไปช้านะคะ ถ้าฝรั่งเนี่ยเขาจะบอกว่าคุณควรไปก่อนเวลาอย่างน้อยสามชั่วโมงเลยนะคะ การพลาดในหลายๆเรื่องค่ะ เพื่อนๆคะ ถ้าได้ดูคลิปวิดีโอของยายเยอะเมียฝรั่งเยอรมันแล้วนะคะ ขอให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปค่ะ และก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ได้มาช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ ก็ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันที่เมืองไทยนะคะ เดี๋ยวจะกินสตรอเบอรี่เผื่อ แล้วจะกินราสเบอร์รี่เผื่อนะคะ แล้วก็จะกินเชอร์รี่ค่ะ บ๊ายบาย